ชินเดรุ อุ้ยอ่ะ
<laughs> นานี้
เออ
มูชินเดลู
ตายคารถ
อุ้ยไอ้เหี้ยเด้งเลย
มูชินเดลู ฮีโร่นี้
อุ้ยจะตายอุ้ยอุ้ย
ฮีโร่นี้
จะตายใครไล่ฆ่ากูดีคนรู้กูโดนโดนโดนเออ
ฮีโร่นี้
มัน เดี๋ยว
อุ้ยไอ้เหี้ยตายคารถหมอบคารถเลย
ผมเอารถดีเกตไปเดียว
เฮ้ยใครสีชมพูอ่ะซันพาพี่ไปเอารถแป๊บนึง
กันไม่รับ
เนี่ยเอ้ยไม่ต้องนะเดี๋ยวพี่ข้ามไปถึงละ เฮ้ยแล้ว
นี่รถดีเคท
โอ้ย
เอิร์ธ
โอ้ย
อะไรพี่โอ๊ต
แล้ว พี่ตายรถพี่มันไม่คว่ำเลย
เอิร์ธยืมมอไซค์หน่อย
เมื่อกี้ก็มีตัวพี่
โอ๊ต
โอ้ยติดดาวเลย
เอา รถ
หืม
ยืมมอไซค์หน่อยเดี๋ยวเอารถ
โอ้ยคารถ
โอ้ย
<laughs>
ไม่ได้รถเบรก
รถมันแรง เบรกชูโดนคือรถ
โอ๊ตพาไปเอารถหน่อย
เอ้า
รถอยู่ไหนวะ อยู่นี่ ไปสัตว์
เราจะแวะร้านปืนก่อนเฮ้ยนาดูแถวนั้นนี่มีร้านปืนป่ะมีร้านปืนเป็นทางผ่านไหม
มีพี่
ใช่ร้านปืนก็เป็นแค่ทางผ่าน
Okay.
อ่า
มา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 
<laughs>
ใจเย็น
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เชี่ยแสบหน้าอะไรเงี้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยพี่เขาเอาเรื่องอ่ะ
เออ เอาเรื่องว่ะ
อ๋อ
แต่เราอะไม่เอา <laughs> อุ้ย หน้าแถเลยขึ้น
อยู่ใกล้ผมจะเตะฮีโร่แต่รถจะโดนหนามก่อน
เฮ้ยเราได้เราได้
ว้าไปดูอีกแล้วไอ้เหี้ย
เขาไปงับพังงับเขาดีกว่า
เออ
ต่อไปอยากทำให้ไหนก็
ใช้ห้าเลย
สามไหมพี่โอ๊ต <laughs> เราไปทรมานกับ อี เอ็ม พี ต่อ
เอ้าไฮห้าเรายังไม่ได้แบ่งเงินเลย
ก็ยังไม่จบไงแต่พูดถึง
เอ้า ไม่มีมิสไซล์กูซื้ออีก
เราซื้อแล้วไปเลย
Go
ชอบใส่หน้ากากที่มันต้องเห็นหัว เออใส่แบบพี่โอ๊ตด้วย
เฮ้ยทีมเดียวกันเลยมั้ง
แตงหมวกกันน็อกวะ
หมด <laughs> แก๊งเต็มใบ เฮ้ยเฮ้ยมีคนหน้ากากเงา ตัวอะไรอยู่วะเนี่ย
นี่หัวหัวหน้าต้องหน้ากาก
<laughs>
แม่งเหมือนแย่ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ปากแม่งเหมือนแบบตะกแตนกำลังแย่เข้าปาก
Okay.
หน้าคนมึน
เหี้ย นี่กูใส่ส้นสูงอีกแล้วเหี้ยกูไม่แปลกใจโอ้ยเหี้ยสูงที่สุดในทีมโอ้
แล้วเต้นเตะถั่วเลยวะ
กูเนี่ย เอาคันไหนมาวะเนี่ย
มารถเร็วรถอะไรวะ
X X A สองสองหนึ่งโอ้ยเนี่ยกูเริ่มมากูโดนชนเลย อันนี้ใครบอกไม่แรงกูจะตบ
เอ้ยเอ็น พี ซี
ไปไปไป เอ
เอ้
ยเอ้ย
เราจะเคลียร์ให้นี้ให้จบเลยโอ
ย
เฮ้ยใครนำหน้าเขาชนแม่งเลย
เคปะ ก็มาดีครับ
เหี้ยคันมันก็ตกมาอยู่หน้ากูจน
อ้าวนี่กูชนแล้ว แต่เสียงแม่งไม่ค่อยเพอเลย เอ็ก เอ สองหนึ่งอ่ะ
พี่นาชอบ นั่นไง
นี่ไปแล้วหนึ่งคน ขับแล้วเสียงมันดูไม่เพอแต่มันแรงนะพูดถึง
เปิดเลยเปล่าเปิดเลยเปล่า อุ้ย
เปิดเลย อาร์ พี จี ยัดก็จบแล้ว
หน้าแถดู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 เลือดที่ถนนดิ
อุ้ยอุ้ยกูปิวตกไอ้เหี้ย
โอ้โหอย่างนี้แสบนะเนี่ย
เหี้ยนะ เอาผมผิดแล้วโยน
เอาใครมีและไฮเวย์น่ะ พี่นาเปิดเลยพี่นาเข้าเลย
พี่ตกโทษทีนะ
เปิดเลยเปิดพระรามเจ็ด
เดี๋ยวพี่แหลกเลย
ไม่นาเข้าเลย
ยิง
อืมเดี๋ยวเจอพี่โอ๊ตพอทุกสถาบันหรอก
อ่าทุกคน เอาไอ้เหี้ยนี่พอรู้สถาบัน
ติด
เอาเลย
ตัวเองยิงชนไอ้เหี้ย
ทุกวิชา
ไอ้เคลียร์ด้านหน้าไปเดี๋ยวเคลียร์ด้านข้าง
เฮ้ยจะตายจะตายจะตาย
เอ้ยไม่ตายไม่ตาย
ขอให้ทุกคนสู้ๆ
ก็กูยิงไม่ได้ล่ะ
ทุกคนต้องสู้ๆ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโคตรเยอะโคตรเยอะ
สู้ต่อไป
ตาย
เคลียร์อยู่เคลียร์ด้านในอยู่
เฮ้ยจะตายจะตาย นักรบแม่ง
ตอบแม่งเลย
อันนี้ติดเทอร์โบได้
หน้าตาเป็นยังไงวะหน้าตาเป็นอย่างนี้
กดอะไรนะ
โอ้ยใครยิงกู
เฮ้ยใครยิงวะใครยิงวะใครยิงวะ
แนวแนว
รอรอรอเฮ้ย
โอ้ไปเร็ว
เร็ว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 
รีบเหรอ
เฮ้ย
เร็ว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 
กด E
พี่โอ๊ต พี่เคยบอกว่าห้ามไปทางนั้นเราก็จะไปด่านด้านล่างเลยพี่
Okay.
เฮ้ยอันตรายอันตราย
ว้าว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  เฮ้ยรุ่นนี้ยกล้อมัน
คันนี้มีเทอร์โบเนี่ย
ใช่
ใช่กด E กด E E
ยะอุ้ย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 ใครโดนบ้างเมื่อกี้ใครโดน
เฮ้ยโดน
โอ้ย
สอย
นี่
เฮ้ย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  เฮ้ยโดนแดก
ไม่แดกกูหรอก
ไปแล้วอืม
อืม
เออ
ตูน
ตบแม่งเอาตบได้ด้วย
ไอ้เหี้ยมันเดอะแมทริกเฮ้ยเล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 ยไอ้เหี้ย
เร็วเร็วเร็ว เออ
เบรกเฮ้ยเลย
เอาเลยเหรอ
เบรกตุนโด่งเลยยังเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยถูกทางแล้วนะพี่โอ๊ต
เอ้า
โอ้
เอา
เอาผมตามพี่รามมาไหม
อะไรวะ จบแล้ว
โอ้ยเข้าไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ทำไมรอบนี้เราทำทำง่ายจังวะพี่รอบแรกเราเล่นกันแม่งหลายตาเยอะ
โอ้ย
นี่ไง มันเป็นเพราะแบบนี้เว้ยที่เราทำผ่านบ่อยอะ เป็นเพราะแบบนี้
อุ้ยเฮียใครวะ
นี่ <laughs> มันเป็นเพราะแบบนี้เว้ย เฮ้ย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 
เอ้ยรถไฟไหม้เร็วๆรีบมาจอดเร็วๆรถไฟไหม้ตัดเร็วๆเออนั่นแหละ
ลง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  เชี่ย
เหี้ยรถไฟไหม้
เรียบร้อย
เฮ้ยเมื่อกี้จอดโคตร
โอ้จอสวยนะ
ทำไมกูโดนยิงโดนยิงเยอะสุดเลยอะ
เฮีย ใครมีแผลตรงท้องไว้ก่อน
<laughs> โอ
เฮ้ย
เพราะอะไรอะซิลเวอร์อะ
้ บอลได้ไงวะ
ไม่บอกได้ไงผมเห็นพี่อยู่ด้านนอกอะ
ยิงก็ยิงเยอะสุด <laughs> เอ้ยพี่ยิงเยอะสุดเว้ย ยิงไปสองตัว
ใช่อะ ตาแฟนเลย คุณเล่าตาไล่เล่าหมูไว้นะดู